เพื่อนๆคะ มาตัดมะระจีนกัน ดูสิ ออกลูกเต็มทานไม่ทันค่ะ มันออกมาเป็นรุ่นๆ อันนี้รู้สึกจะรุ่นที่3แล้วนะ ตัดไป 2-3 รุ่นละ นี่ ทุกคนดู ดูนะคะ ดู ลูกโตมาก เดี๋ยวเด็ดยังไง ก่อนเด็ดแบบนี้ได้ ทุกคนดู แฮ่ วางลงไว้ก่อน อีกลูกหนึ่งค่ะ รุ่นนี้มี3ลูกให้เด็ดนี่ดูดิ อุ้ย ลูกโตๆทั้งนั้นเลย กำลังน่ากินค่ะ เนื้อมันจะแน่นดีนะ ถ้าเกิดปล่อยไว้นานกว่านี้ เดี๋ยวมันจะพองเกินแล้วมันจะจืดไม่อร่อย แอนชอบแบบ กรอบๆอะค่ะ ไม่ชอบแบบนุ่มๆ แล้วแต่เราเนาะว่าเราชอบยังไง ขนาดนี้ก็กินได้แล้วทุกคนเนี่ยค่ะ ดูนะ ดูแบบ เขาเรียกอะไรอะลายมันอะ ร่องมันอะ มือชาวสวนไม่สวยหน่อยนะ <laughs> ไปขุดดินขุดหญ้ามา ดูเนี่ยค่ะ ลายร่องตรงเนี้ย ถ้าแบบนี้กินได้ละ ลูกที่2ต่อไป ลูกที่3โหทุกคน ทุกคนดูลูกนี้ My God แม่เจ้า ลูกบักแอบเลยทุกคน เดี๋ยวนะ พยายามจะแหวกแหวก โอ้โหย โอ้โหยลูกบักเอฟเลย ทุกคนดู ทุกคนดู โอ้โหหนึ่งศอกดิฉันค่ะคุณ นี่น้องเขางอนะ <laughs> ถ้าไม่งอ เท่าแขนดิฉันเลยอะทุกคนดู ตายแล้ว โอ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะ ฉันภูมิใจ เด็ดแล้วนะ เด็ดแล้วนะคะ1 2 3เดี๋ยวนะเอ้ย โอ้ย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  ติดติด โอ้ยทุกคน ดู ผลงานของฉัน ฉันชอบปลูกมะระ ปีหน้าฉันจะปลูกเพิ่มอีก <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ดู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 3ลูก3ลูกเติบๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเทียบ อันนี้เป็นช้อนพรวนนะทุกคน อ่ะเทียบไปดู ลูกโตมากอะคุณ โหรุ่นนี้โตสุดแล้วเนี่ย รุ่นที่3เนี่ย ดูนะ เดี๋ยวยืนดีๆก่อน โหยดูสิ ดูสิคะ มันโตขนาดไหน เฮ้ยดีใจ ดูนะยังมีอีกนะ นี่รุ่นต่อไปก็คือรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้กำลังจะโต อันนี้ก็เดี๋ยวบำรุงดีๆนะ อัดน้ำฮอร์โมนนะ เดี๋ยว อีก อาทิตย์กว่าๆกินได้แล้วเนี่ย โตไวมากทุกคน ให้น้ำฮอร์โมนน้องนะ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด แล้วก็ฮอร์โมน น้ำซาวข้าว นี่ค่ะ นี่ ตรงนี้ก็มีอีก นี่ก็มีอีกเสียดายจะหนาวแล้วเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นหน้าร้อนทั้งปีเหมือนเมืองไทยนะทุกคน เขาจะออกลูกให้เรากินได้ทั้งปีเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อเลย อ่ะข้างบนนั้นอีก2ลูก ข้างบนนั้นอีก2ลูกนะคะ แล้วทุกคนดูเฮ้ยนี่ด้วย นี่ด้วยเฮ้ยเยอะแยะยุบยับไปหมดเลย มันจะมีลูกเสียๆบ้างเหมือนกันเนาะเนี่ยค่ะ ที่ว่า ก้านมันจะเหลืองๆอ่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ มันมีบ้างแหละ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นไรอันนี้จะไม่โตรู้เลย ปลูกมาจนรู้ละ นี่มีอีกลูกเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดก้านเหลืองหัวเหลืองนะ คือเขาไม่โตละ เขาเป็นไรไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยอุ้ย ยอดมันเลื้อย <laughs> มาเกี่ยวมาพัน นี่ค่ะ นี่ก็ไม่โต เดี๋ยวจะตัดทิ้งพวกลูกเหลืองๆแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ตัดทิ้งได้เลยแบบนี้ ไม่ต้องกลัวมีเยอะปะปนกันไปดีบ้างร้ายบ้างเนาะ แบบให้ได้กินลูก ต้นหนึ่ง 2-3 ลูกก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แต่ของแอนปีนี้นะปลูกปีแรก ต้นนี้ได้กินเป็น10ลูกเลยจ้า ต้นเดียวเองนะทุกคนต้นเดียวจริงๆ <laughs> โอ้ย ดีใจดีใจ ประสบความสำเร็จ ขอบคุณมากนะคะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย